อื้อหือ โอ้โห มือกับวอยู่หูหนูมาเลย สวัสดีครับผม
เออลองถามว่า
อยู่ร้านสิบบาท
ได้ไหม
โนนสะอาดเข้ามาไหม โอ้ย เขาชิ้น หมูแกงครับ เมนูขาดบ่ได้ครับไม่ได้มานานครับผมโอ้โหน่ากินเหมือนเดิม เป็นร้านข้าวต้มเลยผักสดๆโชว์เลยเห็นมีทุกแบบครับผม เส้นกลางเส้นเล็กหมี่ขาว วุ้นเส้น
มากเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่เล็ก แล้วก็พี่อะไรครับลืมแล้ว
พี่รุ่งนภา
พี่ลุงนภา เด็กที่เล่นว่าอะไรพี่เด็ก
ยายจ่อย
เออชื่อจอยครับ
จอย
อดีตเคยจอยครับ อดีตเคยจอย
เราไม่ซื้ออ้วน
นี่แหละครับถึงจำได้ สวัสดีครับผม เป็นเพราะลูกชิ้นครับ โอ้ย เดี๋ยวรถไปก่อน นะครับ เขาลูกชิ้นมือกินอู้หอมมาก ครับผม หอมมาก แตงเราวันนี้ใหญ่นิดหน่อย นะครับ โอ้มีผู้รอดขึ้นมาแล้ว นี่ครับกินกับแตงลูกใหญ่ไปเลย หอมมาก ปลากระเพรานะผม ใครกินกะเพราเผ็ดตรงมาแล้ว ตาม กินเหมือนแตงอยู่ข้างจาน อีกน้ำปลานี่บ่ต้องเลยครับผม ต้องแบบนี้มีท่าไม้ตายครับผม ผมสั่งเป็นผัดหมี่โคราชนะครับนี่โอ้โห จับหู ออก อื้อหือ โอ้โห มือกับเอาอยู่ ต้องเห็ดหูหนูมาเลย อื้อหือ เนื้อหมูเต็มเลย แซ่บมาก ไม้มหาศาล อื้อหือ เดี๋ยวมาแล้วครับผม แล้วก็นี่ครับ สิบบาท อืมแต่รสชาติชุบแซ่บมาก มาครับ เดี๋ยวใส่แต่พริกเลย เผ็ดมากนะครับผม เนี่ย กับยอดไผ่หน้าร้านอะไรจะเป็นยังไง ลุยเลย อื้อหือ โอ้ย อื้อหือ กรอบแบบ อืมครับผม นะครับ เอาสวยๆก่อน อืมนะครับสวยๆให้ดูดู คืนเลย ตอนนี้เสียเด่นกำลังบอกครับผม จืดจางลาง หืม แต่เอาเรื่องดังแต่ก่อนผมเคยบอกอยู่จืดจางลางครับผมแต่เป็นคำแบบ คำแบบเฉพาะตัวของ เสียเด่นครับ บ้านมันอยู่ใสนะครับผม น่าจะมาตีมวยเต้นมังกรรอบหน้าอยู่ครับผม เดี๋ยวไปขอคำหนึ่งน้ำเพิ่นเลย แซ่บขนาดใดก็ว่าจืดจางลางเลย อื้อหือ ครับ เมนูเด็ดของร้านครับผมไก่กรอบ แต่ผมเอามาผัดกะเพรา ทำได้หลายเมนูนะครับไก่กรอบ ว้าวแล้วก็จะกินกับผักแบบสดๆครับผม ลุย อื้อหือ ผัดกะเพราผมที่หนึ่งเลยมาลองครับผมเชื่อ หอมพี่หอมกะเพราแบบ เอามือกินสุด คารวะ อื้อหือ เสียงสีมือจริง
ครับ เอา กะเพรา หมู ครับ